สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำเส้น Column ใน Figma กันนะครับ ก็เราจะใช้ในการออกแบบเว็บนะนะครับอ่ะก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่ทุกคนจะไปออกแบบเว็บนะครับ ถ้าเกิดทุกคนสังเกตนะ ว่าตัวเว็บเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวอ่าเป็นคอนเทนเนอร์ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะก็คือจะเป็นคอนเทนเนอร์ที่เขาจะให้ตัว element ต่างๆเนี่ยให้มันอยู่ตรงกลางอ่ะกึ่งกลางของหน้าเว็บแบบนี้นะครับโอเค ซึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรงนี้นะฮะผมปิดตาไว้อยู่อ่ะตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นนะว่าจะมีเส้นแดงๆขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมนะครับ ตรงเนี้ยก็คือเป็น Column นะอ่ะจะมี สิบสอง Column นะครับผมอ่าก็จะเป็นมาตรฐานเลยที่เราจะใช้ในการออกแบบเว็บนะครับอ่าทุกคนก็มาดูนะว่าเนี่ยซึ่งตัว element ต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ภายในเส้น Column ตามนี้เลยนะครับอ่านี่นะฮะโอเคนะ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการทำเส้น Column ตัวนี้กันนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับอ่ะจริงๆก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยเปิด Figma ขึ้นมานะครับอ่ะซึ่งผมจะให้ดูตัวอย่างใหม่เลยแล้วกันนะครับโอเค แล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาเลือกที่ในส่วนของ drafts นะครับผมอ่าแล้วก็มา create new นะนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ design file นะครับผมอ่าโอเค ทีนี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกตรงนี้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของเฟรมนะ แล้วก็คลิกไปปุ๊บตรงนี้นะครับอ่าจากนั้นนะครับคลิกตรงนี้นะฮะมาด้านขวานะ ก็ให้ทุกคนตั้งค่าความกว้างนะครับ ก็ผมจะเอาเป็น พันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนความสูงก็เอาสัก สองพันห้าร้อย นะครับ อ่ะก็ซูมออกมากด Control บวกกับ Looking Mouse นะฮะ อ่ะวิธีการ drag ก็คือกด Space Bar นะครับ โอเค ทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้เราก็ได้เฟรมมา หนึ่ง เฟรมแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างตัว Column นะครับ เส้น Column สิบสอง Column นะนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ความกว้างอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ อันนี้จริงๆก็เป็นความกว้างมาตรฐานของการทำคอนเทนเนอร์เลยนะครับ อ่ะ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วทุกคนมาด้านขวาทุกคนจะเห็นว่าในส่วนของ layout grid นี่นะครับ ก็ให้ทุกคนกดบวกปุ๊บนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น grid อ่า ให้ทุกคนคลิกนะครับ แล้วก็เลือกเป็น columns นะครับ โอเค ก็จะได้ตามนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคลิกตรงนี้นะครับ อ่า เพื่อให้ทุกคนเปิดตัวหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนนะครับจำนวน count เนี่ยเป็น สิบสอง กด enter ไป อ่า มันจะได้เป็น สิบสอง แล้วเห็นไหมนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาที่ type นะครับ หรือว่าทุกคนจะเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมเอาเป็นสีแดงนี่แหละนะครับ อ่ะ มาที่ type นะครับ จากเดิมที่เป็น stretch ให้เป็น center นะครับ อ่า มันก็จะอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ทีนี้ width นะครับ width เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับทุกคน ก็กด enter ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ gutter นะครับ ก็จะเป็น สามสิบ นะ อ่า นี่เลยนะครับผม โอเคนะครับ ทีเนี้ยถ้าทุกคนซูมเข้าไปนะ แล้วก็ลองมาวัดดู เดี๋ยวผมเลือกเป็น rectangle tool นะครับ แล้วก็ลองมาวัดความกว้างดูนะครับ อ่า ทุกคนก็จะเห็นนะว่าความกว้างเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพั หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองเห็นไหมนะครับนี่ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ได้มาแล้วเห็นไหมนะครับว่าเป็นการสร้างนะครับตัวเส้น Column ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมี สิบสอง Column พอดี ซึ่งเวลาที่ทุกคนจะดีไซน์เว็บก็อ่ะอย่างเช่นผมจะดีไซน์ในส่วนของตัว navigation bar ทุกคนก็เลือกมาที่ rectangle แล้วก็คลิกนะครับ อ่าจากนั้นก็มาจัดนะฮะตำแหน่ง อ่าความสูงก็เอาสัก หกสิบ นะครับ แล้วก็ background เอาเป็น สองสองสอง นะครับ โอเค อ่ะ นี่นะครับ ทีนี้อย่างเช่นทุกคนมีโลโก้นะ ทุกคนก็เลือกไปที่ text นะครับ อ่ะ โลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เนี่ยเห็นไหมว่าเวลาเราดีไซน์เนี่ย เราก็จะดีไซน์ให้มันอยู่ข้างในตัวเส้น Column ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเพิ่มขนาดนิดนึง ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เนี่ยเราอาจจะมีเมนูนะครับ เดี๋ยวผมจะลากออกมาปึ๊บ ซึ่งเมนูก็เอาสัก สิบหก แล้วกัน อ่ะ ก็จะมีอย่างเช่นมี home มี อ่า เดี๋ยวก่อนนะฮะ มี home แล้วก็มี เดี๋ยวผมคลิกลากมานี่ก่อน โอเค แล้วก็ลากออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น about นะครับ แต่จริงๆ ตรงนี้ไม่ต้องเป๊ะตามตัวเส้น Column ก็ได้นะ อันนี้ผมจัดให้ดูเฉยๆนะฮะ Column แล้วก็ services นะครับ อ่า แล้วก็ contact โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่หรือเราจะเอาชิดตรงนี้ก็ได้ อ่า เห็นไหมนะครับ เนี่ย ก็คือเวลาเราดีไซน์เราก็จะรู้ว่าอ่ะเราควรวางตำแหน่งตัว element ของเราตรงไหนนะครับ เพื่อให้มันอยู่ภายในคอนเทนเนอร์นั่นเองนะครับ นี่ก็เหมือนตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมว่าทุกตัว element เนี่ยนะครับ อ่ะก็จะอยู่ภายใน Column ก็จะไม่ออกไปนอก Column นะ นี่ครับ โอเคนะครับ อ่า นี่ครับก็จะเป็นอ่าเทคนิคนะครับที่อยากจะมาบอกทุกคนในวิดีโอนี้นะครับ เผื่อว่าใครจะใช้ Figma นะในการออกแบบเว็บไซต์นะครับ แล้วยังไม่รู้วิธีว่าเราจะสร้างตัวคอนเทนเนอร์ตัวเนี้ยเออก็คือเส้น Column เนี่ยนะครับ เราจะสร้างยังไงก็ตามนี้เลย จะเห็นได้ว่าง่ายนิดเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก็หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ